สั่งสอนภิกษุสามเณร บำเพ็ญทาน รักษาศีล เจริญภาวนา และเผยแผ่ธรรมะ ให้แพร่หลายสืบไป วันเวลาเวียนผ่าน ฤดูกาลเปลี่ยนผัน ราวเงาของจันทร์เคลื่อนคล้อย จวบจนเมื่อพระชนมายุของพระนางเจ้าจามเทวี ล่วงถึง เก้าสิบแปด พรรษา ณ ปีพุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ พระนางเจ้าจามเทวี ผู้เปรียบประหนึ่งพระโพธิสัตว์แห่งแผ่นดินเหนือ จึงเสด็จสวรรคตโดยสงบ พระเจ้ามหันตยศทรงเปี่ยมด้วยความโศกาลัยรักในพระราชมารดา จึงมีพระราชโองการทรงให้จัดการบูชาสักการะพระบรมศพเป็นเวลาเจ็ดวัน ตามด้วยการก่อสร้างพระเมรุมาตร